สวัสดีค่ะน้องแนทตี้ พระเครื่อง อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สามร้อยยี่สิบห้า กันแล้วนะคะคุณลูกค้าคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า นะคะของหนูมีแต่ผ้าสวยๆนะคะผ้าบ้านๆนะท่านใดชอบสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะเราไปเริ่มรายการแรกกันเลยนะเป็นรายการที่หนึ่งนะคะ รายการที่หนึ่งนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะวัดเขาบันไดอิฐนะ เหรียญนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทสวยๆเลยนะคะท่านใดชอบสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้นะ สามร้อยบาทนะคะเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะ นี่นะคะสวยๆเลยนะคะต่อไปนะเป็นรายการที่สองนะคะ อืม รายการที่สองนี้เป็นเหรียญอาจารย์ทองนะคะวัดราชโยธานะคะ เหรียญนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทสวยๆเลยนะคะสนใจโทรมาปิดได้นะ สามร้อยบาทนะคะเหรียญนี้ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามนะคะ รายการที่สามนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตะโนดหลวงนะคะเหรียญสวยๆเลยนะ เหรียญนี้ หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสองสี่เก้าแปดนะคะ วัดตะโนดหลวงนะสองสี่เก้าแปด สามร้อยบาทนะคะ หลวงพ่อทองสุขหลวงพ่อทองสุขนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อพริ้งนะคะ สองสี่แปดสามนะคะสองสี่แปดสาม หลวงพ่อพิงนะคะหนูเอาสามร้อยบาทนะคะเหรียญนี้เหรียญสวยๆเลยนะ นี่นะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะคุณลูกค้า ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้านี้เป็นเหรียญวัดหลักสี่นะคะสองสี่หกเก้านะคะวัดหลักสี่สองสี่หกเก้านะ เหรียญนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท เหรียญสวยๆเลยนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะ สามร้อยบาทนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจองค์ไหนโทรมาปิดกับหนูได้นะต่อไปนะคะเป็นรายการที่หกนะคะ รายการที่หกนี้เป็นพระชินราชหล่อโบราณนะคะปีสองพันห้าร้อยนะสวยๆเลยนะคะ องค์นี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาทพระชินราชหล่อโบราณปีสองพัน ปีสองพันห้าร้อยนะคะ สวยๆเลยนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะองค์นี้ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดนี้เป็นพระชัยหล่อโบราณไม่รู้ที่เหมือนกันนะคะคุณลูกค้าคุณลูกค้าท่านใดรู้ที่ชอบสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้นะ องค์นี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาท เอ๊กล่องนี้จังไรเนาะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสวยๆเลยนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะก็มันพอจะดึงไปข้างหลังนะคะ สามร้อยห้าสิบบาทนะพระชัยไม่รู้ที่เหมือนกันนะคะ คุณตาบอกพระชัยอ่ะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้นะคะหนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะ นี่นะคะสนใจโทรมาปิดได้นะคะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาท ต่อไปนะคะเป็นรายการที่เก้านะคะ รายการที่เก้านี้เป็นพระ พระกิ่งหลวงปู่ทิม อะไรอย่างเนื้อนวโลหะนะคะ คุณตาบอกเนื้อนวโลหะนะหนูก็นวโลหะ หนูให้หนูก็ดูไม่เป็นนะคะคุณลูกค้า คุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดได้นะหนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะองค์นี้สี่ร้อยบาทนะ อ่ามันจะเป็นอย่างนี้นะคะมันมีเลขเจ็ดเนาะเจ็ดนะเลขน่าจะเลขเจ็ดนะอ่า นี่นะคะพระกริ่งหลวงปู่ทิมนะ นวโลหะนะคะสี่ร้อยบาทนะคะองค์นี้ ต่อไปนะเป็นรายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบนี้เป็นพระปิดตาแร่บางไผ่นะคะ สวยๆเลยนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะพระปิดตาแร่บางไผ่อันนี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาท นี่นะคะสวยๆเลยนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะ สี่ร้อยบาทนะคะองค์นี้ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนี้เป็นพระสมเด็จนะคะ นี่นะ องค์นี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะ สวยๆเลยนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะ นี่นะคะสี่ร้อยบาทนะคะองค์นี้ เอา นี่นะคะสวยๆเลยนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสองนะ รายการที่สิบสองนี้เป็น รวมพ่อปานชีปานะคะ เออมัน เออมันคนละอย่างกับไม่เหมือนกันกับ เมื่อวานก็ปลาแต่มันไม่เหมือนกันนะคะ อ่าอันนี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาทนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะ สวยๆเลยนะ นี่นะคะ มาเห็นเหมือนปลาอย่างกับเมงอย่างกับ สี่ร้อยบาทนะคะ ชอบสนใจโทรมาปิดได้นะต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสามนี้เป็นพระวัด คลอง คลอง พระวัดคลองขอมนะคะ องค์นี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทสวยๆเลยนะคุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะคะ วัดคลองขอมนะคะ นี่นะ สามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทสนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสี่นะคะ เอ้า รายการที่สิบสี่อันนี้เป็นพระชัยกับพระสังฆจายนะคะคู่กันนะคะ เดี๋ยวหนูขึ้นให้ดูทีละองค์นะคะ เอ่อเอ่อพระชัยนะคะ นี่นะคะ องค์จิ๋วนะ เอ นี่นะคะ อีกองค์หนึ่งเป็นพระสังกัจจายนะคะ คู่นี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาทคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ชอบสนใจโทรมาปิดได้นะ ผ้าใช้กับผ้าสังกระจายนะคะคู่นี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ มันจิ๋วเกินนะคะเดี๋ยวก่อนนะ นี่นะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสนใจโทรมาปิดได้นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบห้าเนาะ <coughs> อ้าว เดี๋ยวก่อนนะ มันเล็กจัดกล้องมันจะซูมเบอร์เดี๋ยวก่อนนะคะ แล้วหนูหาขอแพนกล้องก่อน อันนี้พระปิดตากับพระสังกระจายนะคะ โอ้ย นี่นะ เดี๋ยวหนูให้ดีเออดูดูทีละองค์นะคะ คู่นี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะ อันนี้เป็นพระปิดตานะคะ อันนี้สั่ง อันนี้เป็นพระสังกระจายนะคะ นี่นะคู่นี้สามร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านใดสนใจโทรก็โทรชอบก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะต่อไปนะเป็นรายการที่สิบหกนะคะ รายการที่สิบหกเอ่อ สิบหกนี้จะเป็นผ้ายันนะคะ นี่นะ เอออันนี้เป็นผ้ายันครูบาวังนะคะ วัดบ้านเด่นเมืองตากนะคะจังหวัดตากนะ นี่นะคะ ผ้ายันนะอันนี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาทถ้าใครชอบสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะ สวยๆเลยนะแต่ข้างหลังนี้ไม่มีอะไรนะคะลุงจุงลุงนะคะ นี่นะคะ คุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจก็โทรมาปิดได้นะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ผ้ายานคูบาวังนะคะสวยๆเลยนะสนใจโทรมาปิดได้เลยนะคะคุณลูกค้าสวยจริงๆเลยนะคะต่อไปนะเป็นรายการที่สิบ สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนี้เป็นตะกรุด ตะกรุดจันเพนนะคะวัด ตะกรุดจันเพนวัดพวงมาลัยนะคะยาว สามจุดหก นิ้วนะคะคุณลูกค้า สามจุดหก นิ้วนะคะตะกรุดวัดเอ้ยตะกรุดจันเพนวัดพวงมาลัยนะ เอ๊วันนี้ไหมคะเป็นอย่างเนาะอู้บัตถูกบัตทิมเนี่ย อันนี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาทสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะ สวยๆเลยนะคะคุณลูกค้าสวยมากๆเลยนะสี่ร้อยบาทนะคะตะกรุดจันเพน วัดพวงมาลัยนะคะต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ รายการที่สิบแปดอันนี้เป็นเครื่องรางเบี้ยแก้นะคะวัดวะบางน้ำวนนะคะ บางน้ำวนนะ อันนี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะ สวยๆเลยนะคุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะคะ เบี้ยแก้วัดบางน้ำวนนะคะเครื่องรางนะคะสี่ร้อยบาทนะ ชอบก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะคุณลูกค้าต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเก้านะคะ รายการที่สิบเก้านี้เป็นตะกรุดมหาจักรพรรดินะคะหลวงปู่เอี่ยมอันนี้จะยาว เจ็ดจุดห้า นิ้วนะคะ เจ็ดจุดห้า นิ้วนะ อันนี้ เจ็ดจุดห้า นิ้วนะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะอันนี้หนูเอาห้าร้อยบาทนะคะห้าร้อยบาทนะคะ ตะกรุดนะคะ มหาจักรพรรดิหลวงปู่เอี่ยมนะคะห้าร้อยบาทสวยๆเลยนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะ อ่า นี่นะคะ ห้าร้อยบาทนะคะ เอาใส่ไว้ยังเก่าก่อน ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบเนาะเป็นรายการสุดท้ายนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ่ออันนี้จะเป็นแผ่นปั๊มชินราชวัดกลางบางแก้วนะคะ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะ สองสี่เจ็ดเจ็ดนะคะคุณลูกค้าสวยๆเลยนะ ท่านไหนชอบสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะ นี่นะคะ เอออันนี้จะกว้างนะคะกว้างนี้ สี่จุดแปด นิ้วนะคะ ศูนย์เจ็ดจุดสี่ นิ้วนะคะ นี่นะคะสวยๆเลยนะสวยมากๆเลยนะคะ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะสองสี่เจ็ดเจ็ดนะคะ สวยๆเลยนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะสี่ร้อยบาทนะคะแผ่นปั๊มนะคะ สุดท้ายนี้นะคะของ อี พี ที่สามร้อยยี่สิบห้านี่นะน้องแนทตี้ พระเครื่องนะคะก็ขอขอบคุณคุณลูกค้านะคะคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า นะคะคุณหนูมีแต่ผ้าสวยๆนะคะผ้าบ้านๆนะท่านใดชอบสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะเวลาหนูเอาคลิปใหม่ๆลงนะคะคุณลูกค้าจะได้เห็นเป็นคนแรกจะได้พระสวยๆไปครอบครองนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ